สวัสดีวันหยุดจ้า วันหยุดทั้งทีสิอยู่บ้านได้จั่งใดเนาะจ้า มันก็ต้องออกมาเปิดหูเปิดตา รับเอาอากาศบริสุทธิ์แหน่จักหน่อยล่ะเนาะ เวลาที่กำลังถ่ายคลิปอยู่นี่ก็เวลาประมาณสี่โมงถึงห้าโมงแลงนะคะ อากาศก็กำลังดีเลยจ้า บ่มีแดดเนาะจ้า แต่ว่าตอนที่ย่างลงมากลางสระนี่ก็เสียวๆอยู่คือกันนะคะ ย้านไม้ไผ่มันผ่าหักนะคะ เพราะว่าเขาเจ้าเอาไม้ไผ่มาเฮ็ดเป็นพื้นรองนะคะ อันนี้ก็บ่ได้บุลลีเจ้าของว่าเจ้าของอ้วนเด้อ เพราะว่าแนมเบิ่งไม้ไผ่แล้วมันก็คือทรงเปราะบางอีหลีเนาะ แต่มันก็แข็งแรงอยู่เนาะจ้า คนผู้น้อยน้อยหนึ่งมันสิพาหักได้จั่งใดเนาะ <laughs> เห็นบรรยากาศแบบนี้ก็คิดฮอดอีสานบ้านเราเนาะจ้า เอาล่ะจ้า หลังจากที่เราเก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องแล้ว เราก็สิพากันเดินทางกันต่อเนาะจ้า มื้อนี้ก็พากันแว้นมอเตอร์ไซค์มานะคะ เพราะว่าย้านรถมันติดเนาะ พอปลายทางที่เราสิไปนี่ เขาเจ้าว่ารถติดแรงนะคะ ระหว่างทางเราก็สิขับรถข้ามสะพานแม่น้ำท่าจีนนะคะ พี่น้องก็อาจสิสงสัยว่าเราสิพากันเดินทางไปไสนะคะ อยากรู้ว่าพากันเดินทางไปไสนี่ก็ติดตามเบิ่งคลิปต่อไปก็แล้วกันนะคะ โดนโดนเที่ยได้ออกจากบ้านได้ออกมาเที่ยวแบบนี้มันก็ผ่อนคลายไปอีกแบบนะคะ เพราะว่าบางมื้อวันหยุดนี่ก็บ่ได้ไปไสเลยนะคะ เพราะว่าวันหยุดบ่ตรงกันนะคะ ก็บ่มีคนพาออกมาเที่ยวเนาะ สิขับรถมาเองก็ขับบ่เป็นนะคะ เดี๋ยวจักหน่อยสิแอบไปเรียนขับรถอยู่ อยากไปไสก็บ่ได้ไปนะคะ ต้องท่าให้คนพาไปเนาะ มันก็รำคาญอยู่คือกันเนาะ มันก็ดีอยู่ที่ว่ามีคนขับรถให้นั่งนะคะ แต่ว่าพึ่งคนอื่นก็บ่สู้พึ่งเจ้าของนะคะ แล้วนี่มื้อหยุดก็บ่ตรงกันอีก แฮ่งไปกันใหญ่นะคะ ก็มานอนแห้งเหี่ยวอยู่ห้องนะคะ บ่ได้ออกไปไสเลยเนาะ มันก็แม่นอยู่ที่ว่าบ่ได้ออกไปไสก็บ่ได้เสียเงิน แต่ว่าวันหยุดทั้งทีก็อยากออกไปเปิดหูเปิดตาบ้างเนาะ หลายคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่า เอ้า คือว่าหยุดบ่ตรงกันแล้วผู้ใดขับรถมอเตอร์ไซค์พาไปเที่ยว ซุหมู่เจ้ารู้แล้วก็เหยียบไว้ให้มิดเลยนะคะ กิ๊กฉันเองจ้า ก็ว่ากันไปนะคะ อันนี้ก็หยอกหยอกซื่อๆเนาะจ้า คนที่ขับรถพามาเที่ยวนี่ก็ฝาชีฉันนั่นล่ะจ้า ที่ได้ออกมาเที่ยวนี่ก็เพราะว่านางเลิกงานแล้วนะคะ นางก็เลยใจดีพามานะคะ คงสิเห็นฉันนอนแห้งเหี่ยวอยู่ห้องเลยเหลือโตนสิได้บุเลยชวนมานะคะ คันมื้อใดใจดีนะคะบ่ต้องชวนยากนางก็พาไปเลยนะคะ แต่ว่ามื้อนี้บ่รู้ว่าหวังผลประโยชน์อิหยังหรือเปล่านะคะ ฉันบ่ได้ชวนยากนางก็เอ่ยปากชวนฉันก่อนเลยนะคะ เอาล่ะพี่น้องหลังจากที่จ่มมาโดนแล้วก็ยังบ่รู้เป้าหมายเลยเนาะว่าเราสิพากันไปไสนะคะ ขนาดยังบ่ทันใกล้ถึงเป้าหมายรถก็เริ่มติดแล้วนะคะ พี่น้องก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ ก็ถ้ามาเบิ่งกันนะคะว่าจูนสิพาไปไสเนาะ ระหว่างทางเราก็สิผ่านวัดท่าไม้นะคะ แต่ว่ามันบ่แม่นจุดหมายของเรานะคะ อีกบ่โดนก็สิฮอดแล้วจ้า แต่ว่า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า คันอยากรู้ว่าจูนสิพาไปเที่ยวไสนี่ก็ไปมาต่อ อี พี หน้านะคะ